กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบกับช่องน้องก้อยเรืองแสนค่ะตอนนี้เราอยู่ที่เกาะล้านนะคะพี่น้องคุณพอดีกับโอนสาบังเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ให้กระยันเป้าตีดีกระยันเป้าย่องค่ะพี่น้อง มาเบิงใครกระเด็ดมาทะเลแล้วกับสิลองลงทะเลเบิงค่ะ
ป้าน้ำมันจะเถื่อนนะ เย็นไหมพี่ก้อย
อะไรนะคะ
เย็นบ่
กับว่าเย็นกับว่าอุ่นพอดีพอดี
ลองซีมน้ำไหมน้องเบิ่งแน่มันแสบอยู่บ่ เอาหมดแล้วหมดแล้ว
ย่านบ่สวย ย่านบ่สวย
อ่าพี่ก้อยนะเขาพายเรือพุ่นน่ะ เจ้า
เราจะโอนอัว เราจะโอนอัวเรื่องบางเด็กว่านี่สกูตเตอร์เพราะอะไรนะ บานาน่าบอที่ขับนะไอพี่ที่ขับนั่นนะคะ แต่ยังได้แค่ประมาณหาหน้าที่ใดเนาะ
ครับ นั่นนั่นนั่นคุณนั่นเข้าไปน่ะเห็นไหม ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
หรือว่าบอกนางเงือก
เออโอเค <laughs> นางเงือก
ฉันมีนามว่าฮิโนกิพระมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย
เฮ้อ
แบกว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล
เออ
วิ่งตามหาพญานาค
ให้จบนะ
สุดแสนลำบากมันยากจริงเด้เห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าอาบุญสลา เอาละพี่น้องพ่อหอมปากหอมคออยากอายเพิ่นยืนเบิ่งอยู่นะแม่
เออสิอ่านอย่างดีเนาะความสุขมีไม่มีทุกครั้งนะคะ
ว่ามีสิอายล่ะพี่น้องเกิดมาชาติเดียวเนาะ
แม่เกิดซาเดียวใช้ชีวิตให้มีความสุข
ทำอะไรก็ทำไปเถอะขอให้มีความสุขแล้วก็บ่ได้ไปเบียดเบียนผู้อื่นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่เนาะคิดดีทำดี คนใดที่ไม่ดีก็แผ่เมตตาให้แล้วก็จบไม่ต้องคิดอะไรมากมาย
พี่น้องผู้ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจน้องก้อยเรืองแสน ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆพร้อมกับช่องเป้บ่าวลาวบ้านนานะคะฝากกำลังอกกำลังใจให้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ
แมนพี่น้องพักเป็นกำลังใจ
ดีกับท่านเฝ้าว่าสัวกับท่านเฝ้าว่าคนเฮามันก็ต้องเบิ่งกันยาวๆก่อนนะคะเนาะ
แมนครับ
เกิดมาชาติเดียวพี่น้องอยู่บ่ได้พอร้อยปีจะสีหยังมากมายพอกินก็กินพอเที่ยวก็เที่ยวพอเล่นก็เล่น
ดูให้มันมีสนุกเฮฮา แมนครับ
พอฮอนก็ฮอนค่ะ
ฮอนเอาฮอนฮอนเอาฮอน วันนี้มาดูทะเลเป็นวันที่สองนะพี่น้องที่เกาะล้าน
หมู่บ้านหมู่บ้านนี่เบิ่ง
บรรยากาศดีหลายหลายพี่น้องพ้นสิบตกหามบาเฟ่อีกบ่มื้อนี้
เอาพี่หมู่บ้านนี่หมู่บ้านนี่เบิ่งเจ้าเล่นน้ำ
เออพี่ก้อยมื้อนี้บ่ท่าเก็บปูเก็บกุ้งก่อนบ่ยังเมื่อแหมเพราะว่ามื้อสุดท้ายเด้
อิหยังก็
เก็บปูเก็บกุ้งมันบ่ขึ้นมาบ่ยามแลง
เจ้าก็หาว่าไปเลยขนาดซื้ออยู่ตลาดบางครั้งกันไปก็ยังบ่พอ
<laughs> เอาทะเล ทะเลแม้บางเทื่อมันสิมีปลาหมึกขึ้นมาย่ำแหลงเด้ บ่เอาบ่ เอาเมอราดสู่แม่ตู้กินแหม
บ่กับบ่มีดอก พาพี่น้องมามาเล่น
วิวธรรมชาติก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งของเกาะล้านนะคะ
ใช่เหรอพี่ก้อย
เป็นอีกโซนหนึ่งค่ะ
อ้าวทำไมต้องเล่นคนเดียวเลยไม่เปลี่ยนกันเล่นเลยเหรอ
โอเค มาพี่น้องนะเล่นน้ำน้ำกัน อะไรนะคะ
เฮ้ยเย็นมากเลย สบายดีเธอเด้อพี่น้องอ้าวน้ำอันนี้ขึ้นมาหวานแท้
บ้าวเป้ว่า
อาเซลาฮาอาเซลาฮา
ฟังนี่น้ำหวานค่ะ หมู่บ้านน้ำเป็นไหนบ้าวเป้เข้มบอกฟังพุ่น
เข้มหลายครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมาลิ้นน้ำน้ำกันเด้อ พี่ก้อยไม่พายเรือเหมือนเขาไหมครับ
แต่แต่เศร้าอันมาลาหน้าโบสยังหมู่บ้านนี่ก็ยังบ่กุ้ง ก็ยังสิพาสอบเพราะว่าคันพายบ่หัวเฮาสิพายไปทางใดแน่เพราะว่าก็บ่ค่อยเก่งปานใดเนาะ
<laughs> อ้าวทำไมเลิกมากเลย
มันเลิกอยู่ติคะ มันก็ค่อย
พี่น้องมาเด้อมาลิ้นน้ำหนองบาเป้ครั้งแรกในชีวิตโมดหลายเลย พี่ก้อยอยากไปจังเลยน่ะต่างหวังที่เขาพายเรือ
ถ้ามันลึกมากก็ไม่ต้องไปเพราะว่าอันตรายเลย
อ่าน้ำมันคือมาหวานคักแท้
ฟังนี่น้ำคือหวานบ่
<laughs> น้ำขึ้นมาหวานคักแท้พี่น้อง <laughs> เมื่อวานนี้เข้มเข็มมื้อนี้ขึ้นมาหวานแท้
แต่จริงๆแล้วน้องก้อยกาหลายปีแล้วค่ะส่วนมากมาเล่นน้ำทะเลก็บ่เคยลงน้ำทะเลจักเทื่อเพราะว่าไอ้ส่วนมากจะไปโซนทั้งอันดามันแน่มันก็ย่านเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ค่อยได้ลงจักเทื่อ
พี่ก้อยเมื่อวานนี้ซ้ำนี่แหละฝนลมมาเนาะพี่ก้อยเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้แหละวันนี้โอโอเคอยู่
ตอนกลางเว้นอาจจะบ่ค่อยได้ลงขี่ไปพี่ให้น้องเบิ่งเพราะว่าอากาศมันร้อนแห้ง
แม่นพี่น้องฮ้อนลายพี่ก้อยจนนั้นแม่เพื่อนยังว่าทันจริงกับอากาศ
ใช่ค่ะยังบ่ยังบ่ทันได้ชินกับอากาศแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
บาเป้จนว่านั่น บาเป้จนย่านพี่น้องเอ้ยพี่ก้อยเพื่อนจนวิ่ง
ไอ้ ยังปรับปรับ ปรับปรับตัวบ่ได้ วิ่งเวียนแห้งค่ะมันมันเป็นอาการที่แบบว่าหายใจบ่ทั่วท้องไหมคะพี่น้องเออ
แม่น ที่ไปมื้อเช้านี่แหละบาเป้ได้พาพี่ก้อยมาพักผ่อน
ปกติก็ลงคลิปรัวๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
เลยนั่งกันมาเล่นตอนตอนยามแลงพี่น้องเพราะว่าบรรยากาศมันดีเด้พี่น้องเอ้ย เฮ้ยวันนี้มาเล่นน้ำนะครับทุกคนรู้สึกว่าเย็นแล้วก็สบายใจมาก <laughs> อ่ะทำไมมาจ้องเขาเขาไม่มีอะไรจะบรรยายนะเพราะว่าสถานีมาครั้งแรกรู้สึกจะตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากเนาะทุกคน
ตอนแรกก็บอก
เนาะพี่น้องป้องไป
ตอนแรกก็บอกกับบาเป้ว่าเอาเอือสิกาลงอยู่บอกคนขึ้นหลายแท้จังสินะ
แม่
บ้านนี้แต่ว่าน้ำมันก็ใสเนาะ
มามาพี่น้อง
เออน้ำน้ำมันก็ใส
มาพี่น้องมาอีหยังก็
เกาะล้าน
มูมูจะเจ้าเราด่าอีหยังก็
มามาพี่น้องมูซึกเจ้าดาวดากมาสั่นบอก เจ้าก็หาว่าไปเนาะบาวเป้ก็ได้
เอ้ามันมีแต่เซ็กซี่เซ็กซี่เห็นไหม
ที่ไหนเซ็กซี่ค่ะ
เอ้าพี่ก็ยังเซ็กซี่ดิ
บ่ได้ค่ะว่ามื้อนี้แม่ในลูกแบบว่า ไปซื้อชุดใบหน้ามาพี่น้อง
แม่นครับ
ก็เลยว่าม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 าถ่ายเอื่อยแนวสั่นในๆก็ได้มาทะเลแล้วก็ ก็ต้อง
เอาพี่ก้อยลามลามหน่อยผมจะพอนให้พี่น้อง
โซ่หูโนบวบ
เอฟ ซี ดูครั้งแรกที่ได้มาทะเล
บาวเป้มาเที่ยวทะเลก็สิไม่ข่อยล่ำให้ฟัง
เอาเร็ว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 เอาชี้ยาวเลยได้นี่
ยาวบอก
ครับ
ยาวยาวน้องก้อยคอยคอยคนจะมาเห็นใจ จะมีบ้างไหมเห็นใจหมอลำสักคนสุขเถิดนะเมตตาหนูมาสักคน
ลำมันนวดดังๆแน่ล่ะ
หมอลำคนจนดันด้นเที่ยวหาลำกิน เป็นศิลปินน้องใหม่อยู่ในวงการฝากเสียงหวานๆขอพาแรงใจจากแฟนที่อุปถัมภ์ครั้งชูให้อยู่คู่แฟนเสียงลำเสียงแคนหมอแคนหนูรักจากใจ
มันนะ
ยิ้มให้ก้อยหน่อยบ่อยๆก็ได้คนดีผู้บ่าวหน้าเวทีมีแต่คนหล่อหล่อเสื้อดำเสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อขาวก็งามเสื้อไอคนงามงามไปหมดทุกคน
อ่ะยับยับเข้ามาเดี๋ยวมันลงลึกพี่ก้อย
เอาละบ่าวเปพอหอมปากของข้อจนนี่มาเลิกจนหมดเพียงข้อกันแล้วนี่ เอ๊ะกับมวนอยู่ด้วยเนาะเพราะว่า
ม่วนหลายคนเวลาลิ้นก็อุ่นใจเนี่ยพี่น้องเมื่อวานนี้นะแต่ล่าจะว่ามือพ้นหมาไหม
ทะเลบ่ได้ เออบ่ได้ลง
อันนี้นะชุมเจ้าดูมาแบบหลายหลาย
พยาว่าเอาหลาย
เอาบ่ยอดซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะคันบ่เล่าคันบ่เว้าก็มีได้โฮคันมีได้โฮก็มีได้ให้
ค่ะ
ตามค่อย
ป้าเป้ แห่มาเล่นน้ำแต่ยังสีลำหอมหอมห่วยอยู่
ฮะ แม่นบ่
คนว่าสีมาโลดย่างสวนกันก็เลยว่าเอ้าป้าเป้จะคือสีน้ำหอม
มันเทื่อ บางเทื่อมีผู้สาวแถวนี้แหมเขาสนใจ
อันสีมาโลดให้ปลาตายคนว่าเอาคนละเงือดไหลาย
พี่น้องที่แท้ก็มาซีดให้ปูให้ปลาตายเพราะว่ามาครั้งแรกต้องวางเสน่ห์น้ำหอม
เอาเปียกกล้องแหม เอาเปียกแหม
อ้าวเด็กดื้อบอก
เอาคือดื้อคือบอกว่าฟังความ เปียกเบิดแล้วพี่น้อง พ่ออยู่บ่เนี่ยพ่ออยู่บ่
เที่ยวกันไหม
พอไหม
ยังอีสานครับพี่น้องเปีย ไม่ไม่ไปนั่นนะพี่ก้อย
ไม่เป็นนะคะ
อ๋อพี่ก้อยอยากไปจังเลยแต่แม่เขาขี่
ลึกมากไม่ได้ เออไม่จะอยากคือๆแล้วเจ้าเนี่ยมันย่ำไปซะแทกก็ยาก โอนอัว
ตอนพี่ก้อยไม่พาลงน้องเป้ก็ไม่กล้าลงแล้วเนี่ย พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่พี่ก้อยสิพาน้องเป้มาเที่ยวพี่น้องบ่เป้ก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศและประสบการณ์ในครั้งหนึ่งที่ได้มาเกาะล้านพี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้มาส่มมาเบิ้งและเฮฮานำกันพี่น้องเอ้ยบ่เป้ก็สิเก็บเป็น
ค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้มาในครั้งหนึ่งในชีวิตของบ่เป้ที่ได้มาในนี่เดี๋ยวใจพี่น้องก็อยากเที่ยวให้มีความสุขแล้วก็สุขกายสบายใจทั่วๆถึงให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ได้รับเบื้องรักชมเด้อพี่น้องเอ้ยว่าจนเจ็บคอ
ว่าอะไรต้องให้บาเฟ่บรรยายก่อน เพราะว่า เพิ่นได้มาเห็นน้ำทะเลเพิ่นได้มาเล่นน้ำ
เอาก็ดีใจ
เออ ตอนแรก
ตัว
ตอนลงเว้นนี่เพิ่นก็อยากลงอยู่เด้พี่น้องตอนเว้นนี่เพิ่นก็อยากลงได้ยี่ยักยี่ย้อนกินข้าวเลยเลยว่าโอ้ยบ่ไหวดอกประสันขนาดกินข้าวแล้วก็ยังได้ซื้อยาไอ้พาราอยู่ร้านไอ้อาหารเพิ่นเม็ดนึงเพราะว่าพาราติดกระเป๋ามาน่ะเม็ดเดียวค่ะก็เลยบอกว่าโอ้ยบ่ไหวดอกประสัน ก็เลย
เออพี่ก้อย
อะไรคะ
คุณยายบอกให้ค่อยพกเอาน้ำทะเลไปให้ไหม คุณยายบอกว่าลูกแม่เอาน้ำทะเลมาให้ยายเด้อเพื่อความตื่นเต้นที่ลูกได้เห็นน้ำทะเลเป็นครั้งแรก
เอาเกลือไปละลายน้ำเอา
<laughs> แต่มันไม่เขียวไม่ใสเหมือนน้ำทะเลนะ
อันนี้เหรอคะ
แมนครับ
อันนี้มันเขียวอยู่นะ
อันนี้เขียวแต่ว่าน้ำที่ที่บ้านเท่านั้นเฮาสิใส่เกลือมันบ่เขียวคือนี่เดี๋ยวมีแต่ใสแล้วก็
ใช่ เมนอยู่
มันเป็นขี้ฝุ่น
ทะเลนี่เพิ่นกะคันเฮาห่อไปมันก็บ่เขียวดอกว่าเปเพราะว่า
อ๋อพี่ก้อยดูดูเจ็ตสกีนะยังเท่เลย
อืมว่านี่เขาเจ้าคือบ่ขับแบบนั้น
เอาถ้าว่าเอาตอนนี้จะขับ <laughs>
ฮะ
โอ้ยังเท่เลยสุดยอด
เอาว่าเป้ฝากยังกับพี่กับน้องก่อนนี่นะ
ครับ
เล่นน้ำก่อนนะคะพี่น้อง
เอาพี่น้องสำหรับตอนแรงมื้อนี้พี่ก้อยกับพาบอเป้มาเล่นน้ำเพราะว่าตอนเที่ยงพี่ก้อยเป็นบ่สบายพี่น้องเมาแดดเพราะว่าแต่พี่ก้อยบอเป้ก็คือกันพี่น้องเมื่อย
ค่ะ เมาแดดแห้งเมื่อยแบบว่าเพลียแห้ง
แดดแห้งๆไหม กินข้าวแรกหลังก็พากันกราบวางวางเทียงขนาดพี่น้องเลย
ค่ะ
กาสิมาเล่นส้มหน้าส้มใจเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายใช่ไหมพี่ก้อย
วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เดินทางกินอาหารเช้าเสร็จ
มื้อสุดท้ายที่ แม่ผู้นี้ เดินทางกลับ
ค่ะ
อุบล
เพราะว่าจะได้พาไปทำธุระเนาะ
แต่ว่าสุดท้ายที่นี่บ่แม่นว่าสุดท้ายแต่ตอนนี้บางทีโอกาสหน้าได้มาอีกครั้งก็มีพี่น้องเอ้ยกันว่าบุญวาสนามาพ่ออีก
ค่ะ และก็พี่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทางภูเก็ตทางป่าตองนะคะทางโน้นนะคะอยากจะให้น้องก้อยพาน้องไปเที่ยวรับรองว่าโอกาสหน้าไปแน่นอนค่ะคันพี่น้องสนับสนุนพี่น้อง
แม่น ขอบคุณหลายๆเด้อ แม่น แต่ว่า
ยังเอ็นดูอยู่เนาะค่ะเนาะไปแน่นอนค่ะบ่ว่าตั้งแต่อยู่ใน โลกนี่บอนใดก็พาไปได้ทุกหม่องทุกบอนค่ะพี่น้องบ่เป็นว่าจะพาแต่ทำนี่มีโอกาสนี่อยากจะพาน้องเขาบินไปเที่ยวทางยุโรปหรือว่าทางเอเชียเฮา
ขึ้นนะ
เอามันบ่แน่นอนเด้บาเป้คนเฮาเนาะ คนเฮา คนเฮาก็ต้องมีหวังมีกำลังใจให้ตัวเอง
ครับ
ค่ะก่อนเสียคนอื่นมาให้กำลังใจเจ้าเจ้าก็ต้องให้กำลังใจเจ้าของกันตัวก่อน
โดยสิ่งสำคัญที่สุดอะฮักตัวเองหลายๆแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองหลายๆพี่น้องแล้วก็แบ่งปันสิ่งที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันและเป็นสิ่งที่ดีที่สุดพี่น้องเอ้ย ดังนั้นเราต้องฮักแพงกันไว้ในเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ร่วมมนุษย์ซึ่งกันและกันและพี่น้องฮักษาน้ำใจซึ่งกันและกันอย่าใส่คำว่าดูถูกเวทเบียนซึ่งกันและกันพี่น้องคำว่าคำดูถูกที่คิดที่บ่ดีถือว่า เวรกรรมของเราที่สร้างต่อกันแต่ชาติก่อนเราก็ขออโหสิกรรมให้
แม่นค่ะพี่น้อง อย่าว่ากันอย่าดูถูกกันเถอะพี่น้องเอ้ยเกิดเฮา
พ้นเวรพ้นกรรมซึ่งกันและกันพี่น้อง
เกิดมาบ่ได้อายุบ่ได้อยู่พอร้อยปีได้พี่น้องอืม
แม่นครับเอาไปได้ฮอดร้อยปีเนี่ย
สิบปีนี่อาบน้ำบ่หนาวเพิ่นว่าเศร้าปีเล่นสาวบ่เบื่อสามสิบปีตื่นก่อนไก่ขันบ่สี่สิบปีไปหน้าเป่าคุยห้าสิบปีเป่าคุยก็บ่ดัง
อย่าว่าเถอะ
หกสิบปีปีละครั้งก็บ่ม่วน
อย่าว่าเถอะคู่มือนี่ตายอยู่ค่าท้องแม่ก็ยังมีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเวรกรรมทำจะศาสนาเลยบ่ทันได้เกิด
แม่นบ่ บ่แม่นเพิ่นบ่มีบุญที่ต้องเกิดเนาะบาปไผบุญมัน
แม่บ่มีบุญก็บ่ได้ดูถูกพี่น้องก็
ค่ะ
ขึ้นกับโชคชะตาของไผของมันพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ให้ว่ากันกับบ่เป้ก็บ่บ่บ่เว้ากันพี่น้องทางที่ดีต้องให้ความฮักแพงซึ่งกันและกันบ่เป้บ่ได้เป็นคนแบบว่าเออสิดูถูกว่า เจ้าเป็นแบบนี้แล้วค่อยสิบ่คบนะบ่พี่น้องเราต้องเห็นใจกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่เป้เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่อินดูและเมตตาคนบ่แม่นว่าสิให้คนอื่นจะมาเมตตาแต่ตัวเองบ่ได้พี่น้องเราต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่และเพื่อโลกที่กว้างขวางให้กับทุกคนจ้ะพี่น้องเอ้ยอากระพากไว้ซำนี้แหละ
โอเคค่ะ
กินน้ำทะเลเลยพี่น้องเข้มเข้ม
สุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ค่ะขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งค่ะ
สบายดีบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
พบกันคลิปหน้าค่ะ